ก่อนคู่ที่ 7 ครับ วันนี้เป็นการชกของนักชกต่างชาตินั่นเองนะครับ And next 160 pound boxing contest scheduled for 10 round ไปดูนักชกมุมน้ำเงินจากประเทศรัสเซียครับ Introducing first fighting off the blue corner, 29 years of age, he's from Russia. Make some noise for Mark Urvanov.
The Fighter Evolution.
นักชกวัย 29 ปีครับ 170 เซนติเมตร โอ้โห ประสบการณ์เหลือเฟือจริงๆครับจากรัสเซีย ชนะมา 26 ไฟต์ด้วยกันครับ มาร์ค อาวานอฟ นักชกจากรัสเซีย มาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ And his opponent in the red corner, 29 years of age, representing Armenia. Please welcome Yuri Sakunts.
The Fighter Evolution.
โอ้โห จะบอกว่าศึกสายเลือดของอดีตสหภาพโซเวียตก็เป็นได้ครับ ประสบการณ์ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่นะฮะ นักชกจากประเทศอาร์เมเนียฮะ ชนะมาละ 20 ไฟต์น็อกเอาท์ถึง 18 ครั้งด้วยกันนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นไฟต์นี้น่าติดตามชมมากๆ Please welcome Yuri Sakunts and referee in charge พรหมเมธจักสุรักษ์
เอาละครับมาถึงมวยคู่ที่ 7 ของรายการนะครับ คู่นี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างนักชกต่างชาติทั้งสองคนนะครับยูริซาคานครับนักชกอาร์เมเนียครับวัย 29 ปีเจอกับมาร์ค อูรานอฟนะครับนักชกรัสเซียครับวัยเดียวอายุเท่ากันนะครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัด 160 ปอนด์
ถือว่าน่าจะเป็นคู่ที่ดุเดือดพอสมควรเลยครับ สถิติการชกนี่ ยูริซาคานี่ชนะ 20 ครั้งน็อกไป 18 นะครับ
ครับ
มาร์ค เออร์วานอฟนี่ชนะไป 26 น็อก 11 ครับ น่าสนใจเลยครับ
ดู สถิติก็รู้ครับมวยหมัดหนักแน่นอนครับ คู่นี้นี่ซ้ายกับขวากันนะครับ สาขานี่ชนะรวดมา 20 ครั้งนะครับเป็นการน็อกเอาท์ถึง 18 ครั้ง
ครับ
เปอร์เซ็นต์น็อกเอาท์นี่เรียกว่าเกือบ 90% เลยทีเดียวครับ แต่ดูรูปร่างหน้าตาก็น่ากลัวใช้ได้อยู่แล้วนะครับซาคาน
เรียกว่าหน้าตาเลือดนักสู้ชัดเจนครับ
ครับ
แต่ก็คู่แข่งวันนี้เขาไม่ง่ายแน่นอนครับเอวานอฟเนี่ย
อุ้ย ใช่ครับ
ประสบการณ์สูงเช่นกันนะครับ
อาร์เมเนียนี่ก็คืออดีตสหภาพโซเวียตเดิมเนี่ยครับ
ครับ
แยกประเทศออกมา อุ้ยลำตัวเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหหมัดเดียวเรียบร้อยครับ สถิติ โอ้โห
โอ้ แต่ยังยืนได้แต่ว่ามันโดนนับไปแล้วเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับแล้วยังไงครับจะฟื้นหรือเปล่าครับดูทรง ยังจุกอยู่นะครับเนี่ยต้องคลองตัวครับ
แต่ซาคานไม่เอา
ซาคานเรียบร้อยครับ ไม่รอเลยครับแบบนี้ โอ้โหหนักจริงครับซาคาน
เข้ามุมกันแล้ว เอวานอฟไม่ยอมอยู่แล้วครับ
ใจยังไม่ยอมแต่ร่างกายยังไงครับ
ตัวงอเป็นกุ้งไปหมดแล้วตอนนี้ตั้งอีกทีก็โอ้โห
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโบกมือครับ
ตาลอยเลยครับ
3 นับครับ โอ้โหเช็คบิล สมกับสถิติจริงครับ
เพิ่มเป็น21ไฟครับกับ19น็อกครับ โอ้โหนี่ครับเอวานอฟยังยืนไม่ได้เลยครับ
ยังจุกอยู่เลยนะครับ โอ้โหตัดลำตัวได้รุนแรงมากครับ
โอ้ต้องยกให้ครับคนนี้ ยูริซาคันครับ โอ้นี่ใช้เวลา
นี่ครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับ
นับไม่ทันครับดูอีกทีครับ
ปากเนี่ยครับฮุกซ้ายครับตัดลำตัวครับล่วงเลยครับหมัดเดียว
เอวานอฟแบบใจแกสู้นะครับ
โอ้โหหนักนี่ครับซ้ายตัดลำตัวลูกนี้ครับ
แต่ละหมัดที่โดนเข้าไปเข้าใจแกเลยนะครับ
นี่ครับโอ้โหครับจ่าครับ เข้าชายโครงครับ จากนั้นครับก็ย้ำอีกทีครับ คือพยายามจะลุกขึ้นเลยนะครับพยายามจะสู้เลยนะครับ แต่ไม่ไหวจริงๆครับโอ้โห แล้วก็วินาทีเรียกว่าปิดเกมได้เด็ดขาดมากครับ นี่นับที่2ครับ
เนี่ยครับช็อตเนี้ยครับ ก่อนจบครับ
แล้วก็นี่ก็ อันนี้หมัดเช็คบินครับป้างครับฮุกขวา
ตาลอยเลยครับช็อตนี้
ป้างครับ โอ้ต่อยได้ดุดันมากครับ
เหลือจะเชื่อ โอ้โหต้องบอกไฟนี้แบบ unbelievable นะครับ มาปิดท้ายวันนี้นะครับสำหรับมวยสากลของเราครับ ผู้ชนะในไฟนี้ the winner by knockout Yuri Sakunts เอาชนะ Technical Knockout ไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นนะครับ1นาที 16 วินาทีครับ เอาชนะน็อกเอาท์ทางฝั่งของมาร์ค เออร์วานอฟจากรัสเซีย